ไม้ดี ต้นไม้ดี ต้องเกิดผลดีต้นไม้ไม่ดีต้องเกิดผลอะไรฮะ ไม่ดีนะฮะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ชัดเจนดังนั้นพี่น้องที่รักครับ เราจะรู้จักทุกวิญญาณ ดูจากอะไรฮะผล แต่บางครั้งเนี่ยนะครับเราต้องอาศัย ของประทานก่อน ของประทานของพระเจ้าก่อนเพื่อเราจะทำไมฮะเข้าใจ เราจะได้ไม่ถลำลึกลงไป ในคำสอนและในวิธีการที่มารซาตานมันหลอกเรา พี่น้องที่รักครับ คนที่หลอกวันนี้พระคัมภีร์ได้พูดชัดด้วยนะ คนที่ หลอกเราเขาก็จะมีผลของมัน นะผลของเขาและคนที่นะครับ ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องก็จะมีผลในชีวิตของเขาดังนั้นวันนี้ ถ้าเรารู้ว่าพระเจ้า ต้องการอยากจะให้เราเข้าใจรู้จักวิญญาณต่างๆคำสอนต่างๆเราต้องขอของประทานการสังเกตวิญญาณนี้ เพราะจะช่วยให้เราเข้าใจได้และช่วยตัวเราเองได้นะครับให้รอดพ้นจากวิญญาณที่ เข้ามาหลอกลวงเราและเราจะไม่ ทำตามคำสอนผู้สอนเท็จนั้น โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เดี๋ยวนี้ต้องจำไว้นะครับว่ามีคำสอนเท็จเยอะแยะมากมาย